สวัสดีครับพี่น้องครับผม ยินดีเข้าสู่ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้อานนท์ลุ่มน้ำโขงกะไปตลาดครับผม ไปตลาดก็เลยไปเห็นของมักเนาะครับเนาะ ของมักพี่น้อง ไปเห็นหอยเนาะ หอยจุ๊บครับพี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นหอยหยังเนาะพี่น้อง นะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งหอยเนาะครับเนาะ ไปซื้อตลาดมา 2 กิโลครับพี่น้อง มาเบิ่งครับผม เดี๋ยวหนุ่มน้ำโขงสิถ่ายเบิ่ง เนี่ยครับ หน่วยงามๆ พี่น้อง นะครับ เฮ็ดหยังกินครับ จั่งสิแซ่บ อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็คิดเห็นอ่อมหอยเนาะ อ่อมหอยใส่ผักนางเลิศเนาะครับ ใส่ผักนางเลิศเนาะครับ ต้มกับตำบักหุ่งก็แซ่บเด้พี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นหอยหยังครับ เอิ้นหอยจุ๊บ หอยขมเนาะ สองอย่างประมาณนี้ครับ ครับผม 2 กิโลครับ นะครับ 2 กิโลนะครับ น้อง ว่าสิไว้เฮ็ดกินตอนเช้าๆ เนาะครับพี่น้อง ออกงานมาเนาะครับพี่น้อง มาถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ หอยจุ๊บเนาะครับ อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็บ่ได้กินโดนแล้วเด้พี่น้องเนาะ บ่ได้กลับบ้านเฮาจักเทื่อ บ่ได้กลับทางอีสาน ทางอีสานหลายๆ พี่น้อง นำไฮ่นำนาเนาะครับ นี่นะครับ บ้านพี่น้องมีบ่ครับ ตอนนี้นะครับ หรือว่าทุกอย่างทุกแนวมันเป็นเงินเป็นทองไปแล้วเนาะ เอามาขายเนาะครับเนาะ อันนี้โลละ 50 ครับผม โลละ 50 คะแนนเนาะ นี่เนาะครับเนาะ นะ อยู่ตลาดมาบชลูดครับพี่น้อง นี่นะครับ ตลาดมาบชลูด มาบตาพุดนะครับเนาะ ครับพี่น้อง กะเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งว่าตอนเช้าเฮาสิอ่อมเนาะครับเนาะ เฮาสิอ่อม มันสิเป็นจั่งใด ก็เดี๋ยวสิอ่อมให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่อมหอยจุ๊บเนาะครับ คงสิเป็นคลิปหน้าเนาะครับเนาะ คงสิเป็นพรุ่งนี้เช้าเนาะครับ จั่งสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ กะคลิปนี้อานนท์ลุ่มน้ำโขงกะมาถ่ายหอยจุ๊บให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับผม มื้อนี้กะจะออกไปเฮ็ดงานแล้วครับพี่น้อง สตาร์ สติ๊ก มานี่ลูกเร็ว สตาร์ สติ๊ก มานี่ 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 เร็วๆ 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 นี่ครับ เด็กน้อยสองคน <laughs> เด็กน้อยสองคนเนาะ หลังจากมื้อนี้พาเยี่ยมยามบ้านของสติ๊กกับสตาร์เนาะครับเนาะ ทำความสะอาดให้เพิ่นเนาะครับ ครับผม เด็กน้อยสองตัวนี้เป็นกำลังใจครับพี่น้อง กำลังใจเฮาผู้เฒ่าเนาะ อายุ 50 กว่าๆ ก็มีหมามีแมว เป็นหมู่เป็นพวก ออกมา ออกมา ออกมาลูก ออกมาข้างนอก ออกมาข้างนอก โอเค หมาพี่แมวเป็นหมู่เป็นพวกเนาะ คลิปนี้พอแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ